อ่าก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับรายการ เอส ที Rocker Gaming วันนี้ผมก็จะมาสอนการดาวน์โหลดนะครับแต่ละเวอร์ชันนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันที่เราต้องการโหลดแล้วครับ ก็พิมพ์ว่า M C S K V นะครับ แล้วกด Enter เนี่ยเข้าไปในเว็บมันเลยครับ มันก็จะมีหาตรงนี้ครับ มันก็จะมี Home Chat Skin Video Craft Java Download ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นสองเวอร์ชันนะครับ อันนี้เป็นของอังกฤษเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นี่ของไทย หนึ่งจุดหกจุดสี่ อันนี้ก็เป็นสองภาคนะครับ ก็เป็นแฮกกับไมล์เนี่ยเขียนอยู่ตรงนี้ นี่เป็นภาพของโปเกมอนตัวเปิดเซิร์ฟของ หนึ่งจุดหกจุดสอง นี่ครับ Minecraft Full แต่ละเวอร์ชันโหลดแล้วฮะ แต่ผมผมเล่นแบบเป็นไทย ตั้งแต่ หนึ่งจุดสามจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหกจุดสี่ ของผมก็โหลดแล้ว หนึ่งจุดหกจุดสอง นะครับ พอโหลดเสร็จก็ติดตั้งตามปกติ และเล่นได้ตามสบายเลยครับ ก็ยังมีอยู่อีกเว็บหนึ่งนะครับ เป็นเว็บ skin ครับ skin นี่ครับ เอ็ม ซี Minecraft Skin เอ้ยไม่ใช่ Minecraft Skin นี่ครับ มันก็จะมีแต่หน้า ให้เรากดครับตรงนี้ ก็หาหา skin ได้นะครับ แล้วแต่จะเอาเลย ก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ก็แล้วกัน